เอาละครับเพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่พิเศษมากๆครับเพลงนี้นะครับมีความพิเศษที่ว่า เป็นเพลงที่พูดถึงความเจ็บช้ำเจ็บปวดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะ ซึ่งผมฟังมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ยังสะกดคำว่ารักไม่เป็นนะฮะ จนกระทั่งผมโตมาทุกวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากเป็นนักร้องแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นนักรักครับ ชอบจริงๆเลยเวลาแฟนเพลงแบบว่าตบมุกชงมุกกันเนี้ยฮะดูแบบน่ารักนะครับ แล้วก็ความพิเศษนอกจากเป็นเพลงที่เจ็บช้ำแบบลูกทุ่งแล้วนะครับเพลงนี้เนี่ย มีความพิเศษมากๆที่ว่าเป็นเพลงที่สมเด็จพระเทพท่านโปรดมากๆเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ย สมเด็จพระเทพได้ทรงโทรศัพท์ไปขอเพลงนี้ด้วยพระองค์เองทางคลื่นวิทยุในจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็โดยใช้พระนามแฝงว่า ป้าช้างนะครับแล้วพอความจริงปรากฏว่าป้าช้างเป็นใครเท่านั้นแหละฮะ ดีเจคนที่เปิดนี่ก็คือ เซอร์ไพรส์ช็อกไปเลยนะครับก็ถือว่าพิเศษมากๆแล้วก็สิ่งที่พิเศษกว่านี้ก็คือว่า ครั้งหนึ่งที่สมเด็จพระเทพได้ทรงเสด็จไปที่จังหวัดลพบุรีครับ ก็ยังได้เสด็จไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ในบทเพลงที่ผมจะร้องต่อไปนี้ด้วย เริ่มทายออกหรือยังครับว่าเพลงนี้ โรงแรมที่จังหวัดลพบุรี ชั้น2ห้องเบอร์4คือเพลงอะไร ห้องเบอร์4สิ คนที่ไปอยู่เนี่ยต้องเป็นเบอร์4เพราะว่าเขาเกลียดห้องเบอร์5ครับผม ไปฟังกันเลยครับ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์4หลับตานอนทอดถอนฤดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่า ที่ห้องเบอร์5มีเสียงผู้จาเบา นอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่า แนบหูฟังข้างฟ้า เบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับปรน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนลงรถชนลงไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกัน เขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ แฟนฉันนั่นเองละนา ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา หนีไปให้พ้น เกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไมให้ช้ำอุรา ลาแล้วลา เบอร์ห้าหลอกลวง ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา หนีไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไมให้ช้ำอุรา ลาแล้วลา เบอร์ห้า หลอกลวง